พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
แชมพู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  แชมพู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 
เปิดขวดแชมพูขยี้ฟองให้ไว
ฟองฟูฟองฟูฟูขยี้ฟองให้ไว
ชอบที่สุดก็ตอนสระแชมพูไง เห็นไหมนี่ทรงผมใหม่
แชมพู
แชมพูแชมพูสระผมสระผม แชมพูแชมพูเพิ่มพลังฟอง แชมพูแชมพูฟองฟูฟูมาสระผมกัน
แชมพู แชมพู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  แชมพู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 
เปิดฝักบัวเลยล้างออกไป
ฟองฟูฟองฟูฟูล้างออกไป
ชอบที่สุดก็ตอนสระแชมพูไง เห็นไหมนี่ทรงผมใหม่
แชมพู
แชมพูแชมพูสระผมสระผม แชมพูแชมพูเพิ่มพลังฟอง แชมพูแชมพูฟองฟูฟูมาสระผมกัน
แชมพู
ฟองฟูฟองฟูเพลิดเพลินใจ สนุกจังเลย
มาสระผมกัน
ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube